สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ WB สามหก Garage นะครับ ก็วันนี้มีรถสวยๆ อีกหนึ่งคันครับมานำเสนอนะครับ วันนี้ถ้าเราพูดถึงรถสัญชาติญี่ปุ่น ช่วงล่างดีๆนะครับ หนีไปไม่พ้นเลยครับกับรถยนต์ยี่ห้อ Mazda นะครับ แล้วรถที่เรากำลังจะนำเสนออยู่นะครับ สภาพสวยแต่งมาแล้วนะครับ พร้อมใช้งานไมล์น้อยนะครับ เป็นเจ้า Mazda สอง นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ ซึ่งชื่อรุ่นว่าตัว High Plus นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสวยแค่ไหนแต่งอะไรมาบ้างนะครับ แล้วปีอะไรนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ที่อยู่ข้างๆผมนะครับ เป็น Mazda สอง นะครับ หนึ่งจุดสาม High Plus ตัวท็อปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาไล่จุดเลยครับว่ารถจะสวยแค่ไหนนะครับไปแต่งอะไรไปบ้างนะครับฝาโปร่งเนี่ยสะดุดตาแน่นอนครับ เพราะเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ งานดีมากนะครับอ่ะส่องมาใกล้ๆเลยครับ สังเกตไหมครับ ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ เงาแวบลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับโอเคนี่ครับ งานดีไม่ดีเนี่ยครับ Monza Factory นะครับ ชื่อนี้ใครก็รู้จักนะครับ งานค่อนข้างเนี้ยบนะครับ พอดีเป๊ะ น้ำหนักเบามากนะครับ pure คาร์บอนแท้ๆนะครับ มีค้ำโช้คมาให้เรียบร้อยครับ เอช พี Racing นะครับ เรียบร้อยนะครับขาวๆอวบๆแบบนี้นะครับน็อตเดิมนะครับ ตรงนี้แก้มไม่มีการถอดนะครับ ไขประกอบแรงสิ้นนะครับ ตรงนี้อยู่ในสภาพปกติทุกอย่าง มีการทำตัวสำรองไฟมาด้วยนะครับ หรือปรับจูนไฟนะครับ ไม่ให้ไฟตกนะครับทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่ได้มีการแต่งเครื่องให้แรงอะไรนะครับ มีแค่ไล่ไล่ข้างตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ไม่มีผลต่อเครื่องยนต์ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โช้คนะครับ โช้คเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นของยี่ห้อคาริเบียนนะครับ โช้คจะเป็นการปรับได้ สามสิบสอง ระดับนะครับ ซึ่งผมไปทดลองแล้วนะครับ เกาะถนนนุ่มนุ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าอาจจะมีความ racing อยู่นิดนึงนะครับ แต่เวลาเปลี่ยนเลนเร็วๆเนี่ยใช้งานได้ดีมากนะครับสำหรับโช้คตัวนี้เป็นโช้คไทยนะครับ แต่ว่าในวงการของรถเล็กเนี่ยรู้จักกันดีนะครับนะครับ ล้อหน้านะครับเป็นล้อที่มีการเปลี่ยนยางใหม่มาแล้ว สี่ เส้นนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยครับ ล้อขอบ สิบห้า นะครับ ได้ล้อเป็น ที อี สามสิบเจ็ด มาครับ ลาย ที สามสิบเจ็ด ครับ ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ดูผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกเป็นของ Project Mu เรียบร้อยนะครับ ช่วยในการเบรกได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ไล่มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นฝาคาร์บอนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านข้างตรงนี้ด้านล่างก็เปลี่ยนเป็นมีชายล่างสีดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ให้ match กับตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับ เปลี่ยนเป็นมือจับสีดำมาให้เพิ่มเข้ามานะครับ ไล่มาเรื่อยครับ มือจับสีดำนะครับ ล้อ ที สามสิบเจ็ด ไล่มาเรื่อยๆครับ ด้านหลังใส่สปอยเลอร์สีดำนะครับ ใส่ลิ้นด้านล่างเป็นสีดำนะครับ เป็นแบบ black gloss นะครับ เปลี่ยนปลายท่อมาให้แล้วครับ พักปลายเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เสียงก็จะนุ่มๆทุ้มๆนะครับ แอบติดสัญลักษณ์ Make in Japan มาด้วยครับ ก็น่ารักดีนะครับสำหรับรถคันนี้ กับเจ้า Mazda สอง ปี สองพันสิบห้า นะครับ อ่ะ ดูภายในกันบ้าง ฝาโปร่งเดิมจากโรงงานนะครับ ง่ายๆเลยครับ สีซีดมาเลยครับ หมายถึงว่าสีเป็นสีด้านมานะครับ รถคันนี้ตัวถังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดประตูออกมาเนี่ยครับออยู่ที่ประตูปุ๊บก็จะมี Comfort Access เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเข้าประตูได้เลยนะครับ พอเข้ามาภายในปั๊บสิ่งแรกที่ต้องดูเลยก็คือแผงประตูนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันไม่มีรอยช้ำอะไรเลยนะครับ มาที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยมีการตกแต่งเป็นแบบคาร์บอนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โลโก้เป็นแบบคาร์บอนมาให้นะครับ สังเกตง่ายๆครับว่าตัวท็อปดูตรงไหน ดูตรงนี้ได้เลยครับ จะมีตัว Heads Up Display นะครับ เอาไว้บอกความเร็วซึ่งยิงขึ้นไปแค่กระจกตัวนี้นะครับ เราสามารถปิดได้นะครับอยู่ที่เรานะครับ หัวเกียร์ใส่หัวเกียร์เป็นแบบคาร์บอนมาให้ครับ รถคันนี้แต่งพอสมควรนะครับ สมเหตุสมผลแล้วสวยมากๆนะครับ เบาะทุกอย่างนะครับอ่ะส่องมาที่เบาะนิดนึงครับ เบาะด้านข้างผมนี่ก็ยังตึงอยู่นะครับ มีรอยจากการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไมล์แค่ เก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ มือเดียวออกป้ายแดงจากศูนย์ Mazda เบาะหลังเนี่ยผมให้ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ เพราะไม่ค่อยได้มีคนใช้เลยครับ เบาะตึงมาก เราได้มาเรามีการฟอกเบาะ เรามีการซ่อมแซมเบาะบางจุดแค่นั้นเองนะครับ แต่โดยภาพรวมเนี่ยถือว่าลูกค้าใช้งานดีมากนะครับ Mazda สอง นะครับ ตัวท็อปเลยตัว High Plus นะครับ หนึ่งจุดสาม High Plus ราคาที่เราขายอยู่นะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กับรถมือเดียวนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ แต่งมาแบบนี้นะครับ ราคานี้ให้ไปทุกอย่างนะครับ พร้อมยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ช่วงล่างผมเพิ่งทำไปนะครับ เกือบ สองหมื่น บาทนะครับ เนียนๆกิ๊บๆเลยนะครับ กับแหลกไฟฟ้าที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ ก็สนใจติดต่อด้านล่างนะครับ กับ WB สามสิบหก garage นะครับ โอเคครับ รถดี รถสวย รถต้องไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ถึงจะเอาเข้าเต็นท์เรานะครับ กับ WB สามสิบหก garage บ๊ายบายครับวันนี้
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.